ถ้าพูดถึงชื่อดอกคำใต้แล้วเนี่ยนะครับคนก็จะนึกถึงสาวงามดอกคำใต้ ตัวดอกคำใต้เองเนี่ยมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานนะครับแล้วก็จะมีชุมชนหรือว่ามีวัฒนธรรมที่คนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้นึกถึงนะครับอาจจะเลือนหายไปละแล้วเขาก็อยากจะฟื้นคืนกลับขึ้นมา อีกประเด็นหนึ่งก็คือสินค้าของอำเภอดอกคำใต้เองเนี่ยครับก็จะมีทั้งเรื่องของสินค้าหัตถกรรมเหมือนกันนะครับการทอทำกระเป๋าสานนะครับเครื่องจักสานนะครับการทำหมวกนะครับรวมถึงอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วข้าวกันจิ้นมีการอยากจะ create หรือว่าพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับก็คือการท่องเที่ยวทางเรือทางโครงการ U2T เองน้องๆก็ได้เข้าไปศึกษาความต้องการแล้วก็ได้รับโจทย์มานะครับก็ทำให้เกิดการพัฒนาในเรื่องของการเตรียมพร้อมชุมชนในการพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวต่างๆเพื่อรองรับการท่องเที่ยวในอนาคตครับ
องค์พระสีทององค์ใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าผม สวยงามมากๆครับ ผมดีใจที่ได้มีโอกาสเข้ามากราบสักการะท่าน ให้เป็นสิริมงคลกับชีวิต ชาวดอกคำใต้บอกกับผมไว้ว่า ใครอยากให้งานอนุมัติทันใจ ต้องมากราบหลวงปู่ดู่วัดอนุมัติวงศ์แค่ฟังก็น่าสนใจแล้วครับ
มีนักท่องเที่ยวมาด้วยค่ะ
ครับ
ปีมาจากตังใดเจ้า
ผมมาจากกรุงเทพครับ
สนใจล่องเรือชมแม่น้ำอิงไหมคะ
สองฝากฝั่งของเรามีธรรมชาติกับโบราณสถานที่สำคัญเนาะจุดสำคัญคือกษัตริย์สามพระองค์ที่สาบานตัวกันจะเป็นมิตรต่อกันก่อนไปสร้างเมืองเชียงใหม่ แล้วที่ปลายทางเราเนี่ยมีเรือภูปัญญาเรือผีหลอกลำสุดท้าย อายุ 50 ปีที่เราทำการอนุรักษ์เอาไว้ครับ สนใจไหมครับ
ครับ สนใจครับ
เชิญทางนี้เลยค่ะ ทางนี้เป็นจุดบริการขายตั๋วค่ะ
ครับเชิญครับ มาเลย <laughs>
พี่ชอบถ่ายภาพเหรอคะ
ใช่ครับ พี่ชอบถ่ายภาพแล้วก็ชอบท่องเที่ยวครับ เดี๋ยวพี่ว่าจะถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆของที่นี่ ไปอวดเพื่อนให้อิจฉาเล่นๆเลยครับ
ดีเลยค่ะเราอยากให้คนมาเที่ยวล่องเรือแม่น้ำอิงกันเยอะๆ โครงการนี้เกิดขึ้นได้เนื่องจากคนในชุมชนของเราค่ะ มีความคิดเห็นที่ตรงกัน ที่อยากจะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เฮ้ย แต่กว่าโครงการนี้จะผ่านมาได้ เดี๋ยวก็ลุ้นแทบแย่แน่นึกว่าจะล่มซะละ
แต่ในที่สุดหยกก็พาผมมาล่องเรือสำเร็จแล้วนี่ ผมยินดีด้วยนะ
ใช่ค่ะ พวกเราทำสำเร็จแล้ว เพราะว่าพวกเราอดทนจนผ่านเมื่อวานมาได้แล้วค่ะ
เราได้พบกับพ่อหลวงสุรเดช หรือเรียกง่ายๆว่าผู้ใหญ่บ้านของที่นี่ พ่อหลวงคืออีกหนึ่งพลังผลักดันให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้น รวมถึงหลายๆอย่างที่กำลังจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
สวัสดีครับ เป็นไงครับล่องเรือเที่ยวนี้ม่วนก็ครับ
โอ้สนุกมากครับบรรยากาศดีมากเลยครับ
ทีนี้เรากำลังหาจะพัฒนาเชิงประวัติศาสตร์การท่องเที่ยว ก็เที่ยวหน้าขอเชิญมาแหมนะครับ
ครับผมยังไงเดี๋ยวผมจะช่วยโปรโมทลง YouTube ให้นะครับ
อ๋อ น้องเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมครับ อันพอดีเลยครับ ตอนนี้ในตำบลเรามีตลาดชุมชน เรียกว่ากาดมั่วหิมตางนะครับเนาะเป็นการนำสินค้าชุมชนมารวมกัน แล้วก็มีกิจกรรมสนุกๆ สนใจไหมครับ
อืมสนใจครับ
อันเดี๋ยวน้องยกพาอ้ายเพื่อนไปแอวกาดมั่วหิมตางเขากำนะครับเนอะ
ได้เจ้า
ครับ
เชิญตามมาทางนี้เลยค่ะ
ครับ
เชิญเลยครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ไปเราไปงานของเรา
ครับครับเชิญครับพ่อหลวงไป
นี่ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่ากาดม่วงฮิมตางค่ะ กาดภาษาเหนือเนี่ยก็คือตลาด ม่วงก็คือการที่คนเหนือเอาของแต่ละที่มารวมกันค่ะ เอกลักษณ์ของภาคเหนือก็คือจะมีล่มค่ะ หรือว่าภาษาเหนือเรียกว่าจ้องค่ะ อาหารแรกของเราเลยก็คือถั่วเน่าป้าดาค่ะ ถั่วเน่าป้าดาทำมาจากถั่วเหลืองหมัก คนภาคเหนือส่วนใหญ่นิยมนำมาใส่ในขนมจีนน้ำเงี้ยว และแกงต่างๆของภาคเหนือ จิ้งหรีดทอดแม่ธิดาวัน จุดเริ่มต้นมาจากความชอบส่วนตัว ที่ชอบกินจิ้งหรีดทอด จนกระทั่งนำมาทอดออกไปขายตามในหมู่บ้านและส่งต่างจังหวัด เมี่ยงคำบ้านสวนเลิศทองสุพิธรรม เมี่ยงคำวัตถุดิบที่ถูกคัดสรรอย่างพิถีพิถัน ห่อด้วยใบพลู พร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดที่เข้ากันอย่างลงตัว สุ่มไก่ดอนสนาม มีตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ นิยมนำสุ่มไก่ไปประดับเป็นโคมไฟตามร้านอาหาร และคาเฟ่ต่างๆ แคบหมูสามวัยบ้านฝั่งหมิ่น เป็นแคบหมูที่กินได้ทุกวัย มีตั้งแต่วัยเด็ก วัยกลางคน และวัยสูงอายุ เครื่องปั้นดินเผาสันจกปก เครื่องปั้นดินเผาของดีของขึ้นชื่อของตำบลดอกคำใต้ ถูกปั้นด้วยช่างฝีมือดีที่ชำนาญ และนำไปเผาในเตาเผาโบราณขนาดใหญ่ น้ำพริกแม่บ้านและน้ำพริกแม่จันฝน เป็นสินค้าโอท็อปของตำบล และที่รู้จักมากมาย มีทั้งน้ำพริกตาแดง น้ำพริกน้ำเงี้ยว และน้ำพริกข่า พรมเช็ดเท้าแม่มุกดา พรมเช็ดเท้าและที่รองหม้อ ทำมาจากเศษผ้าเหลือใช้ ถูกถักด้วยมืออย่างพิถีพิถัน
พี่ครับนี่เขาเรียกว่าฟ้อนอะไรกันเหรอครับ
อันนี้เขาเรียกว่าฟ้อนรำตบมะพร้าวค่ะ มันเป็นการฟ้อนรำทางภาคเหนือนะ สมัยก่อนเขาจะฟ้อนในช่วงแบบจะออกนะคะ สงคราม เพื่อจะเรียกขวัญและกำลังใจ ให้เรามีกำลังใจและจะได้ชนะข้าศึกศัตรู แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มีการออกสงคราม เขาก็เลยแบบว่า เอามาใช้ฟ้อนรำในงานรื่นเริงบันเทิงในหมู่บ้านนะคะ
ครับ
เป็น ฟ้อนรำที่แบบหายากนะ
ครับผม
โชคดีนะที่ได้มาในวันนี้
ครับเพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันครับ
พี่หิวหรือยังคะ
อยู่ครับ
โอ้ไส้อั่วสองพี่น้องเนี่ยคือของดีของตำบลเราเลยนะคะ
อืม
ถ้าใครมาแล้วยังไม่กินถือว่าพลาดมากเลยนะคะ ต่อไปเป็น signature ของบ้านเราเลยค่ะ คือข้าวกั้นจิ้นสามสีค่ะ
ดูหน่อยนะครับ
หรองั้นไว้เราไปด้วยกันนะเขาอยากจะไปกินข้าวกันจีนสามสีด้วยนะ นะ
ได้ไว้เขาจะพาไปนะ
ขอบคุณครับ
ครับ งั้นผมเหมาหมดเลยครับ
ภาพสวยๆที่พี่ถ่ายไว้ถ้าอยากดูบ้างจะต้องไปดูได้จากที่ไหนคะ
งั้น แลกไลน์กันไหมครับ
ได้ค่ะ ไลน์อะไรคะ
เอ้า พอดีแบตมือถือผมหมดนะครับ งั้นเอาเป็นอีเมลได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อุ๊ยหรือว่าจะเข้ามาดูที่เพจก็ได้นะคะ
อ๋อ ได้ครับ งั้น เดี๋ยวผมส่งรูปภาพสวยๆไปที่เพจให้นะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ ไส้อั่วสองพี่น้องที่ผมกินในวันนี้ ยังอร่อยเหมือนเดิม และมีอีกอย่างที่รสชาติกลมกล่อมไม่แพ้กัน ก็คือน้ำใจของเพื่อนใหม่คนนี้
เหนือดูรูปนี้สิสวยมากเลยเนาะ
ไหน
เนี้ย
อ๋อ ดอกเนี้ยเขาเรียกว่าดอกคำใต้ เป็นดอกไม้ประจำอำเภอดอกคำใต้เลยรู้เปล่า ผมตั้งใจว่าจะพาเธอมาฉลองวันวาเลนไทน์ที่นี่ ท่ามกลางดอกคำใต้สีเหลืองเต็มไปหมด เพราะทุกวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปี ชาวบ้านจะจัดงานดอกคำใต้บาน น่าเสียดายที่วาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ ไม่มีเธอแล้ว
ฮัลโหลนิน ไปปิกนิกกันก่อ พอดีเปิ้นเครียดเรื่องงานมาหลายวันแล้วอะ เปิ้นอยากไปเปิดสมองหน่อย โอเค อั้นไว้ปะกันน้อ เจ้า หวัดดีเจ้า
เอานี่หนึ่งเจ้าเอานี่สองเจ้าโอ้กำเด้อเจ้า ฮัลโหลเอ้ย อยากกินอย่างดอกคำใต้บอกเปิ่นได้เลยเด้อ ความคิดนี่ก็ดีนะว่าพรุ่งนี้หมู่เฮาเอาอีบ่เดี๋ยวเฮาอ่ะไปเอาของกินแต่ละตำบลเนี่ยมารวมกันบ่ เจ้า พรุ่งนี้ป้ากันเด้อเจ้า เจ้า หลังจากเรียนจบ พวกเราก็แยกย้ายกันทำงาน แม้จะทำงานไกลกันคนละตำบล แต่ก็ยังโชคดีที่ได้อยู่ในจังหวัดพะเยาเหมือนกัน ทุกครั้งที่พวกเราหรือใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกเหนื่อยล้า พวกเราก็จะชวนกันไปหานักบำบัดที่มีชื่อว่าธรรมชาติ
เป็นไงบ้างคะนักแสดงหญิงของเรา
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่เคยล่องเรือค่ะ ดูสิคะ แหล่งน้ำก็ล่องเรือเชี่ยวค่ะ
ความปลอดภัยจะภาพ
คือเขาเดินมาใกล้ใกล้กับเขาเริ่มเขาเดินมาปุ๊บเนี่ยเขาเห็น
อ๋อเรากำลังจะทำให้มันเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแค่นี้แหละครับ ครับเพราะว่านี่คือเป้าหมายเราอยู่แล้ว <laughs> เราจะทำให้มันเป็นการ
เขาบอกเป้าหมายครับว่าจะทำตรงนี้ของบ้านฝั่งหมื่นให้เป็นยังไง
เดี๋ยวยกพาอ้ายเพื่อนไปแอวกาดมัวหิมตางบ้านเฮาเนาะ
ได้เจ้า ตามมาทางนี้เลยเจ้า ตามมาทางนี้เลยเจ้า
ครับผมทางเพ
แต่หนูพูดทุกอย่างกับเหนือเป็นไทยหมดเลยนะคะ
ล่องเรือบ้านฝั่งหมิ่นพอรถเข้ามามันเห็นนี่เลยนี่ ต้องศาลานี่ปรับเล่าเรื่องราวภาพถ่ายการล่องเรือคือเราไม่ได้ขายตั๋วตรงนี้แต่ผ่านจุดนี้ไปแล้วไปล่องเรือเราจริงๆมัน คิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่น่าทำผม
ใช่ค่ะเห็นมันเห็นชัดเนาะ
เพราะว่าคนลงมาปุ๊บมันเห็นป้ายนี้ก่อนแล้วก็ทำป้ายชี้ไง
ใช่
เพราะจุดล่องเรือเรามันอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
เป็นไงบ้างคะล่องเรือครั้งแรก ตื่นเต้นใจสั่นไหมคะ
ไม่ครับ รอถ่ายนางเอกเสร็จก่อนครับ